สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Cobblemon กันอีกแล้วนะครับทุกคน อี พี นี้เดี๋ยวเราจะมาทำการหาจับโปเกมอนเพิ่มกันนะทุกคนเนาะและก็จะมาทำการเปลี่ยนร่างไอ้โปเกมอนที่เราจับใน อี พี ก่อนๆ อี พี ที่แล้วนะทุกคนเนาะก็เราไปได้อ่าไปสุ่มกาชาหลังไมค์มาแล้วก็ได้อ่า อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ พี มาเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะทุกคนเนาะก่อนที่เราจะไปจับโปเกมอนกันหรือไปหาจับโปเกมอนกันก็คือเดี๋ยวเราจะอาจจะลองดูซิว่าเราจะทำสมุด enchant เพิ่มอะไรได้หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าจากใน สองสาม อี พี ที่แล้วที่เราไปตีมังกรมานะน้องๆก็ยังจะสังเกตเห็นว่าเรายังมี อี เอ็กซ์ พี เหลือเยอะอยู่นะมีต้องหกสิบเลเวลเลยทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทำกันก่อนดีกว่านะทุกคนก่อนตอนนี้พอเปิดเกมมาก็ตอนนี้มันทำมันมืดแล้วว่ะเดี๋ยวขออนุญาตนอน reset สักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวซอมบี้มันจะเกิดและเดี๋ยวเราจะขอก่อนที่จะไปเปลี่ยนร่างกันนะทุกคนขออนุญาตไปดูใน enchant สักนิดหนึ่งดีกว่าตอนนี้อ่าแล้วก็หิน Mega Stone ใน อี พี ที่แล้วที่พี่ไปฟาร์มหลังไมค์มาก็คือยังเหลืออีกหนึ่งเม็ดนะคิดว่าอาจจะได้เปลี่ยนร่างไอ้เจ้าตัวกิบเบิลนะทุกคนไอ้กาชอมร่างแรกอะทุกคนที่อยู่ตรงด้านเมนูที่เราไปจับมาใน อี พี ที่แล้วนะ อี พี นี้อาจจะได้เป็น Mega อีกหนึ่งตัวก็ได้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงว่าเจ้าพวกนี้มันมีอะไรบ้างโอเคมัน reset หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแลกนะทุกคนเนาะตอนนี้ฟันติดไฟเดี๋ยวขอดูอาวุธนิดนึงนะว่าเราขาดอะไรบ้างตอนนี้ตอนนี้อาวุธเรามันยังไม่มีอ่าแหลมคมนะทุกคนแหลมคมเลเวลห้าแหลมคมกับ fortune ก็ใส่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราหามาใส่ดีกว่าทุกคนอ่าจริงๆแล้ว looting มันก็ดีเหมือนกันนะแต่เราขอเลือกก่อนดีกว่าเอาเป็นแหลมคมก่อนดีกว่านะทุกคนเนาะอ่าหลักๆก็คือจะเป็นแหลมคมอ่าอันอื่นเรามีแล้วป้าทุกคน unbreaking กับ mending เรามีแล้วเราไม่ได้ทำมันมานะอ่านี่ smite เออพี่เอา smite ดีกว่าทุกคนมันบอกว่าไอ้ smite เนี่ยมันจะสามารถทำ damage กับพวกซอมบี้กับพวกโครงกระดูกได้ดีพี่เอา smite ดีกว่าน้องๆเออว่ะไหนๆคือเราไม่ได้ทำต่อกันมาหลาย อี พี แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าเราไม่มี อี เอ็กซ์ พี แต่เราลืมไปไงว่าเราไปฆ่ามังกรมาเราได้มาเยอะไงทุกคนไปเดี๋ยวขออนุญาตทำนิดนึงจริงๆแล้วก็อ่าอย่างจากที่บอกไปใน อี พี ที่แล้วก็คือในส่วนของ Minecraft อย่างเงี้ยเราทำกันมาเกือบหมดแล้วเหลือก็แค่นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองส่วนที่เหลือจากนี้ก็คือจะเอาลืมลืมไปเป็นของพวกโปเกมอนนะทุกคนนะเป็นร่างเมกงเมกาเป็นอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะแล้วก็จับโปเกมอนตำนานหาจับไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าเราจะจับให้ได้เยอะที่สุดนะอาจจะไม่ได้ครบสักทีเดียวนะทุกคนเนาะพยายามจะจับให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่เราจะเคลียร์กันแล้วก็ย้ายไปเล่น mod อื่นซีรีส์อื่นนะทุกคนเนาะประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาขออนุญาตทำไปเรื่อยๆก่อนยังอยู่ยังประมาณอีกหลาย อี พี อยู่หรอกทุกคนนะในแผนที่แผนๆไว้นะทุกคนก็ขออนุญาตแลกไอ้นี่นิดนึงเอาอันนี้มาหนึ่งอันโอเคอันนี้มาหนึ่งอันเนาะแล้วก็แหลมคมแหลมคมอ่าอันนี้อยู่ติดกันเลยพอดีอ่ะขออันนี้มาอีกหนึ่งอันด้วยเฮ้ยกดไม่ติดอ่าโอเคอีกหนึ่งอันอันนี้คืออะไรเอ่ยอ่าอันนี้คือหายใจใต้น้ำแล้วก็อันนี้คืออันนี้ไม่ค่อยมั่นใจนะทุกคนว่านี่คืออะไรอ่ะอืมอันนี้เป็น damage Damage Attack Damage Enemy อ๋อ อันนี้มันเป็นการสะท้อน damage นี่เอาพี่เอาอันนี้มาด้วยดีกว่า เอาอันนี้มาด้วย เออ เป็นการสะท้อน damage ใช่ไหมเดี๋ยวเอามาใส่ให้สักสามชิ้นเลย พอไหมไม่พอเอาใส่เสื้อไปด้วย เสื้อ อืม จริงๆแล้วรองเท้ามันต้องใช้อย่างอื่นปะอืม ไม่ค่อยมั่นใจให้น้องๆเอาสองชิ้นก่อนก็ได้อะเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน กลัวไม่ค่อยมั่นใจเฮจำไม่ได้แล้วสิ เดี๋ยวเราก็เอาแค่ใส่แค่นี้ก่อนดีกว่า มาทำเอ็นนี่เอ็นชง enchant เพิ่มสักนิดหนึ่งนะทุกคนนะอย่างที่บอกก่อนที่เราจะไปจับโปเกมอนกันอ่าถ้าแถวบ้านเราก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิดดีๆซะด้วยสิจริงๆแล้วอะเออจริงๆแล้วพี่มีอันนี้อยู่อันหนึ่งด้วยนะทุกคนเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เนี่ยเป็นไปได้มานะแล้วก็เนี่ยมันสามารถเช็คได้นะโปเกมอนที่ที่บ้านเรามันมีตัวอะไรเกิดบ้างเห็นปะตอนนี้ตัว rare ๆที่สุดก็ไม่ค่อยมีนะแต่ตัวตำนานก็ไม่มีเกิดเลยตรงเนี้ยอ๋อมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่ตำนานที่จะมีก็จะมีสามตัวมีออโตบีทก็มีตรงนี้ทันเดรัสกับอันนี้มันเป็นแลนเดรัสนะทุกคนนะเป็นตัวสีส้มๆอ่ะแค่นี้เองตัวตำนานมีแค่นี้นะที่บ้านเรามิวทงมิวทูไม่มีเกิดเลยทุกคนไม่ว่ากันไม่ว่ากันเดี๋ยวเราค่อยมาทีหลังทีหลังเอานี้ก่อนอ่าอันนี้ตัวนี้มี mending ฟันติดไฟแล้วก็ unbreaking แล้วก็เอา sharpness ไป ปั๊บเรียบร้อยเออห้าสี่แล้วมันจะใส่ได้ห้าอันนะทุกคนสมัยเฮ้ยเดี๋ยวอืมมันใช้กันไม่ได้เหรอน้องๆอ๋อมันใช้กระดาบนี้ไม่ได้หรอ เออว่ะแสดงว่ามันใส่อย่างใดอย่างหนึ่งได้โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยไปใส่อย่างอื่นก็ได้คาบมาแล้วว่าทำไงดีอะเอ่อโอเคเก็บไปก่อน อ๋อ งั้นเอาเก็บไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนทุกคนไม่ค่อยไม่ค่อยสันทัดซะด้วย อันนี้ไม่ได้อืมเอาเอาโอ้เราก็มีแล้วนี่หว่าทุกคนแล้วล่ะโอ้โห งั้นเอา looting ไปด้วยเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนขอใส่ looting ไปเลยมักพี่ไม่ค่อยเก่งนะไอ้พวกเนี้ย เออ อ่าจริงๆแล้วเอา fortune ก็ได้นะเอางี้แหละทุกคนเอามั่วๆไปก่อนนะ <laughs> ไม่ค่อยไม่เรายังบอกอย่างที่บอกกับเราไม่ค่อยเก่งเราไม่ค่อยอ่าสันทัดก็เดี๋ยวขออนุญาตถอดออกมาก่อน เดี๋ยวเราอันนี้มันใส่วิ่งไวได้นะรองเท้าอะแต่เดี๋ยวค่อยมาใส่เพิ่มนี่ สะท้อน damage อะไรปะ เฮ้ย โอ้โหมันเปลืองทุกคนมันเปลือง เนี่ยมันเปลืองโอ้โห อี เอ็กซ์ พี หมดแล้วอุ้ยไม่ได้เรื่องว่ะไม่ได้เรื่องเอาลืมเอาออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บ้าลืมเอาออกมา อ่าไม่เป็นไรเอาใส่แค่นี้แหละทุกคนของมันไม่มันมีไม่พอเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังเพราะตอนนี้เราก็โอ้ของมันใช้เยอะว่ะ เอาเป็นสะท้อน damage ไปก่อนเอาแค่นี้แหละ โอเคใส่ไปแค่นี้นะทุกคน ไปเดี๋ยวเราทำการมาเปลี่ยนร่างกันดีกว่าทุกคนเนาะตอนนี้เดี๋ยวขอหา อี เอ็กซ์ พี นิดนึงอ่านี่เราพอมีอยู่นะทุกคนนะไปได้มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างเดี๋ยวก่อนสัก อี พี หนึ่ง อี พี หน้าเลยแล้วก็แล้วแต่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ดีกว่านะทุกคนนี่ไอ้ตัวนี้ตัวนี้นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้อ่าโปเกมอนขนมตัวนี้นะทุกคนนะลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเรามีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนเขาเปลี่ยน อี พี นี้อาจจะไม่ทันนะทุกคนนะก็เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงขอสลับนิดนึงนะ อันนี้ มาเดี๋ยวเรามาเอากาช้อมกันดีกว่าอ่าตรงตรงนี้ อ่า จริงๆแล้วมันเปลี่ยนร่างได้เลยนี่หว่าไอ้บ้าเราก็ลืมอ่ะโอเค ตัวแรก เอาประมาณตัวเดียวแหละทุกคนเดี๋ยวเราไปหาจับโปเกมอนกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เพราะมันไม่รู้เราจะเจอตัวอะไรนะวันนี้ อ่าโอ้เป็นร่างสองได้เลยนี่นา เอาละร่างสองไปยาวๆไปเลย ยาวๆไปสิ ไอ้ตัวนี้มันขี่ได้หรือเปล่าวะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยขอดูก่อนนะขี่ได้ไหมเฮ้ยขี่ได้ว่ะทุกคนมันบินได้ด้วยเอ้า เฮ้ยทางนี้ก็แจ่มมาดิเอ้ยเดี๋ยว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 เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่กันดีกว่าอ่าไปหาทำหินเมกากันดีกว่าทุกคนจริงๆแล้วเราก็อยากจะจับโปเกมอนหรือเราจะไปจับโปเกมอนกันก่อนดีทุกคนอ่าหินเมกาเหรอเดี๋ยวขอหาก่อนนะกาชอมอากาชอมอันนี้ โอเคทำไม่ยากทุกคนทำไม่ยากใช้ muscle band เดี๋ยวเราเอาออกมาก่อนเลยดีกว่างั้นก็นี่นี่เหลืออีกหนึ่งเม็ดนะทุกคนนะยังไม่ได้ไปหาเพิ่มเลยทุกคนยังไม่มีเวลาแล้วก็เดี๋ยวเอา muscle band อันอันนี้ปะอ่าอันนี้อันนี้โอเคเดี๋ยวเรามาทำกันก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาให้น้องถือไว้โอ้อ้าวเฮ้ยนี่ไปได้มาจากไหนวะเนี่ย เอ้าเฮ้ยตะกี้พี่ไม่เห็นปะเอ้ยน้องๆเมื่อกี้ใครเห็นใครดูทันปะ ตะกี้มันไม่เห็นมันอยู่ในกระเป๋าเราหรือว่ามันมันไปจิกมาจากตัวอะไรวะ เออปล่อยมันไปก่อน ฮะ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนทำไมมันไม่ใช่อ่ะกาช้อมแปลกใจอ๋อเหล็กไอ้บ้าเอ้ยกูใส่ผิดโอ้ยทุกคนขอโทษขอโทษขอโทษ ไอ้บ้าเอ้ยเปลืองแล้วนี่ก็ว่าอยู่มันแปลกๆก็ทำไมมันไม่ขึ้นมาเนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันใส่มันใส่เพชรเม็ดเดียวไม่ใช่หรอ โอ้โหอะไรวะไอเราก็ลืมไง อ่าอันนี้โอเคได้เรียบร้อยโอ้โหบ้าบอจีหรือว่าทำไมใส่แล้วมันไม่ขึ้นอ่ะโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวเราเก็บไปนี่ไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเพชรไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะให้น้องถือไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปด้วยอ่าเอาออกมาก่อนแล้วก็เอาอันนี้สลับ สลับอันนี้สลับนิดนึงนิดนึงเออแล้วก็อันนี้ให้น้องถือไป เออน้องน้องถือตรงไหนอะอ๋อน้องถือไว้ที่มืออ่าโอเคเดี๋ยวขอลองลองขี่น้องนิดหนึ่งนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาละเดี๋ยวขอดูดิ เฮ้ยน้องบินอย่างนี้เหรอเฮ้ยทุกคนบินอย่างนี้เลยเฮ้ยเท่ดีเหมือนกันว่ะเฮ้ยทุกคน <laughs> เฮ้ยจริงๆมันคือมันมันตัวไหนมันบินไวกว่ากันวะเฮ้ยบ้าบอบินไวมากเลยทุกคนเฮ้ยอันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นเอ้ยเมกากระชอมนี่โอ้ปลูกเบอร์รี่นี่ไว้ต้องนานแล้วลืมนะเบอร์รี่อันนี้นะ dragon fruit เอาไปตกปักกันมังกรไม่ได้ไปตกซักทีไปโอเคทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปไอ้นี่กันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปตรงไปหาโปเกมอนจับกันดีกว่านะทุกคนเนาะลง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 อ่าตรงนี้ ไปจุดที่เราจะไปกันวันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะไปกลับไปตรงที่อ่า The End นะทุกคนเนาะซึ่งพี่วาง teleport ไว้แล้ว The End จุดแรกก็คือเป็น The End จุดที่เราอ่าอ่าเราไปนี่กันนะอันนี้เป็นประตูนะทุกคนแล้วก็เป็น The End ที่เราตีมังกรแล้วอันนี้เป็น The End ชั้นสองนะทุกคนเนาะพอตีมังกรตายแล้วมันจะเปิดชั้นสองใช่ไหมเดี๋ยวเราจะ warp ไปชั้นสองเลยดีกว่าทุกคนนี่พี่วาง teleport ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตรอแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้รอให้ตัวเขาเกิดก่อนชั้นสองมันจะมีหลายเกาะนะทุกคนแต่เรามาหาดูกันดีกว่าว่าโปเกมอนตัวไหนที่เราจะพอเจอแล้วจะจับได้บ้างนะทุกคนเนาะตอนนี้ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่งตรงนี้ตรงนี้อ่าจริงๆแล้วว่าเราขี่โปเกมอนไปก็ได้นะตอนนี้เราต้องเอาหน้าจออ่าเขาเรียกอะไรหน้าจอลงต่ำๆนะทุกคนนะเดี๋ยวไอเอนเดอร์มันมาตีเรานะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจไปทะเลาะกับมันนะทุกคนจริงๆแล้วอะเอนเดอร์นี่มันวุ่นวายนะอืมเมื่อกี้เออว่ามันจะอัพโปเกมอนมาให้มันเวลสูงๆตอนน้อยหนึ่งตะกี้ก็ลืมนะทุกคนขออนุญาตวิ่งเดินหาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะเผื่อเราจะเจอโปเกมอนโปเกมอนอะไรดีๆนะวันนี้ยังไม่ค่อยทราบเหมือนกันว่าเราจะเจอตัวอะไรนะไอตัวพวกนี้ไม่ก็เกิดข้างนอกนะไอพวกนี้ไม่น่าจับหรอก จริงๆแล้วว่าเอออ๋อไอตัวนี้แท่งเหล็กมันไม่ไปเอาไม่เอาไม่เอาเรามีแล้วไม่รู้ว่าจุดไหนมันมีตัวอะไรต่อมีอะไรนะมันมีโปเกมอนตำนานเกิดเยอะเหมือนกันนะทุกคนแถวๆเนี้ยจริงๆแล้วอะแต่เราจะดวงดีเจอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะทุกคน อืมไม่ค่อยมีตัวอะไรดีๆเลยขอวนสักนิดหนึ่งตรงนี้เกาะเกาะตรงไหนนะ อ๋อตรงนู้นอ๋ออันนู้นมันเป็นเกาะที่เราตีบอสแล้วเราก็ warp มาตรงนี้ชั้นสองโอ้มันก็อยู่ไกลกันเหมือนกันแฮะอ่าไม่เป็นไรถ้าเกิดยังไงก็อาจจะมีการตัดธงตัดทิ้งไปบ้างนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวขอเดินสักแป๊บหนึ่งก่อนถ้ามันยังหาไม่เจอก็เดี๋ยวเราค่อยค่อยไอ้นี่กระโดดไปเลยนะทุกคนถ้าพี่เจออะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงขอพี่อนุญาตหาสักหน่อยแล้วกันเนาะ
A few moments later.
โอเคทุกคนหลังจากที่พี่หาไปสักครู่เดี๋ยวทุกคนเนาะก็ตอนนี้เจอแล้วมีจิราชิเกิดทุกคนเดี๋ยวเราไปจับกันเลยดีกว่าน้องน่าจะอยู่แถวนี้เลยทุกคนเมื่อกี้มาเดินหาแป๊บนึงนี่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 อยู่ตัวนี้ตัวนี้เออโปเกมอนตำนานนี่เออเจอแล้วว่า เออนี่ยังไงเล่ายังไงเล่าไหนขอดูก่อนสิเอาตัวนี้ไปจับดีกว่าเอาอันนี้ไปเลยดีกว่านะทุกคนเนาะ มันเป็นโปเกมอนตำนานไงอันนี้อันนี้เออขอหนึ่งตัวก่อนนะทุกคนในจุดนี้มันมีเกิดเยอะอยู่นะเนี่ยอ่ามันมีโปเกมอนตำนานหลายตัวอู้มีอีกตัวหนึ่งทุกคนตรงนี้ตัวนี้นี่นี่นี่มีคือมีเกิดอีกตัวหนึ่งนี่พอดีเลยพอมาพอดีเลยทุกคนโอ้โหโชคดีจัดเลยน้องๆโอ้โห ทำไมมันดวงดีขนาดนี้วะปุ๊บมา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 นี่มานี่มานี่มานี่ จับเลยจับเลยจับเลย จับเลยจับเลยสองตัวสองตัวเน็ตเน็ตทุกคนได้เกิดกระทันหันเลยนะเกิดกำลังอัดคลิปพอดีเลยอ่าอย่างนี้ก็สวยสิเดี๋ยวเราก็จะต้องตั้งลังอ่าตั้งเป้าดีๆก่อนอ่าขออนุญาตดูนิดนึงนะเนครอสมาเออเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบอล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 เป้ามันอยู่ไหนวะ เดี๋ยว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 ไอ้บ้าเอ้ยเป้าหลุด เอ้ยทำไมมันงี้วะ อ๋อนี่ไงอ๋อไกลจะไอ้นี่มันก็เลยหลุดไปใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เป้าเราเป้าเราโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเราจะต้องเล็งดีๆทุกคนเมื่อกี้เราปาทะลุตัวนะจริงๆแล้วอ่ะเออ อ่าโอเคได้แล้วโอ้โหคือคิดว่าจะบอลจะวืดนะทุกคนเฮ้ยบ้าโชคดีว่ะเจอสองตัวเลยนะเป็นไงเป็นไงน้องๆเราได้สองตัวเลยนะมีอีกไหมอะอืมจริงๆแล้วเมื่อกี้มันอยู่ตรงเราเราวาบมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยวาบมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วพี่ก็บินมาปิดคลิปตรงเนี้ยเดินไปตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็ปิดคลิปบอกน้องๆว่าเดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บนึงนะมาตรงนี้เจอเลยทุกคนเดี๋ยวเราต้องปักแลนด์มาร์คแถวนี้ไว้ดีไหมทุกคนไหมพี่ว่าพี่ว่าปักไฟไว้แถวนี้ดีกว่าเออว่าจุดนี้เราเคยเจอโปเกมอนดีนะ จริงๆแล้วว่าเออนี่ในจุดนี้จุดนี้จุดนี้เออปั๊บกระโดดไปเออมันไปใกล้ๆกับเสาวาร์ปอันนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวขอปักแลนด์มาร์คไว้ก่อนดีกว่าอ่าอันนี้ว่าเป็นจุดที่ดีนะเดี๋ยวเผื่อถ้าเรามาอีกแล้วเราเจออีกอย่างเงี้ยเราจะได้มาจับเขาอีกนะเดี๋ยวให้น้องๆดูก่อนนะว่าตรงนี้มันมีเกิดไหมตรงนี้มันจะมีโปเกมอนเกิดสี่ตัวนะทุกคนนะมีตัวที่เราจับ อาร์ สอง อี พี ก่อนจิราชิอ่าเนโคเนคอสมาแล้วก็กีราติน่าตัวนี้นะแต่ตัวนี้ bug นะทุกคนนะจับไม่ได้นะ พยายามหลีกเลี่ยงก็แล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อนนะ จุดอื่นๆมันก็มีเกิดเหมือนกันนะน้องๆนะ เดี๋ยวเราต้องลองหาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีตัวอะไรเกิดหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ อี พี นี้เอาสองตัวก่อนเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่นะทุกคนนะใน ดี เอ็น นะจริงๆแล้วโปเกมอนตำนานหรือโปเกมอนพวกออโต้บีทเกิดเยอะมากเลยนะทุกคนนะมีหลายตัวเลยนะ มีอาซิอุสด้วยนะแต่ว่าเราก็ยังไม่เจอจุดจุดที่เขาเกิดไง จุดนี้ยังไม่มีนะทุกคนนะ มาหาที่อ่ายังเหมือนเดิม ยังไม่เจอยังไม่เจอ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อน เออได้สองตัวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะทุกคนวันนี้หรือว่าเราจะเอาแค่นี้ก่อนแล้วเราก็ค่อยกลับบ้านไปแล้วไปหาจับโปเกมอนที่บ้านแถวๆบ้านดูเนาะอาจจะดีไหมเราได้เอาไปลองแบททง battle กันด้วยนะทุกคนนะเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เรายังไม่ได้ลองเปลี่ยนร่างเมกากาชอมเลยนะไอ้ตรงตะกี้น่ะเออเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ค่อยมาจับใหม่มันมันอาจจะหายากนิดหน่อยตรงแถวๆนี้มันยังไม่มีนะทุกคนนะอืมขออนุญาตขี่ไอ้เจ้านี่ไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยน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 อันนี้อันนี้เออไปไปเดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นอีกนิดนึงนะทุกคนก่อนที่เราจะย้ายกลับไปที่บ้านเนาะเรากลับไปบ้านเดี๋ยวขออนุญาตดูรอบๆนี้นิดนึงนะว่าถ้าเกิดจุดอื่นมีตัวอื่นที่แปลกกว่านี้เห็นป่ะตรงนี้ไม่มีอ๋อแสดงว่ายังไม่โหลดนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตบินนิดนึงอ่าตอนนี้เรายังไม่ได้ไปอะไรไกลมากนะอยู่แค่สองสามเกาะแต่เกาะสองเกาะเกาะใหญ่ตรงนี้นะมันจะมีฝั่งทางนี้อีกนะทุกคนนะเดี๋ยวทางนี้ทางนี้มันจะมีหลายจุดมากอย่างที่พี่บอกไปอ่ะอ่าชั้นสองนี้จะมีตัวเกิดดีนะอ่าเดี๋ยวลองแวะไปดูตรงจุดที่เราตีบอสกันด้วยเลยก็ได้นะเพราะว่าไอ้จุดนั้นเผื่อมันจะมีตัวดีๆเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันมีอ่าเราตีมังกรไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วเผื่อโปเกมอนตำนานจะมีเกิดเหมือนกันนะทุกคนขออนุญาตแวะไปดูนิดนึงแต่ตอนนี้ขอตั้งตรงนี้นิดนึงเพราะว่าดูตรงเนี้ยมุมนี้ก่อนว่ามีไหม ไม่มีแสดงว่ายังไม่ reload เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้ยตายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 เรียบร้อยเรียบร้อยมาสู้เลยสู้เลย ขี่ก่อนขี่ก่อนมาดูนิดนึง มีไหมตัวเดิมอ่ะทุกคนตัวเดิมอ่ะ อ่าตัวเดิมตัวเดิม ถ้าตัวเดิมเดี๋ยวเราจะไปก่อน ไปต่อไปต่อ อ่าอาจจะไม่มีก็ได้นะต้องไปเกาะอื่นเพราะว่าทุกคนเกาะนี้มันไม่ค่อยมีอ่ะอืม เอจริงๆแล้วเขาบอกมันมีอาซิอุสเกิดนะทำไมพี่ไม่เจอปะอืมเนี่ยถ้าเกิดเราเอาดวงตาเอนเดอร์ปาเข้าไปตรงนู้นนะทุกคนเราก็จะกลับไปที่เดิมนะในจุดที่อ่าเขาเรียกอะไรจุดแรกที่เราตีมังกรไงอ่าเดี๋ยวเราลงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะกลับไปนะขออนุญาตเช็คนิดนึงกันแล้วกันนะตรงนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เอ้ยตรงนี้มีตัวนี้ด้วยนี่นะเอ้า อ๋อโอเคขอดูนิดนึงนะเผื่อจะมีเกิดตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อืมโอ้แต่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยว่ะไอจุดที่เราจับตะกี้นะทุกคนนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะตะกี้นะที่มันเกิดที่เราไปได้มันอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ไปหาอีกจุดหนึ่งก่อนนะ อาร์ ดี เอ็น อันนี้ R อันนี้โอเค จุดนี้นะเดี๋ยวเราจะลองลองบินขึ้นไปบินขึ้นไปดูด้านบนเช็คดูตรงนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วว่า ไม่มีอ่าโอเคขอบินไปก่อน ถ้าไม่มียังไงก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอ่าขอไปดูนิดนึงจุดที่มังกรอ่ะมันจะต้องมี มีไหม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  จุดนี้ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีว่ะทุกคนเฮ้ยแสดงว่าจุดที่มันตีมังกรไม่มีตำนานเกิดว่ะ ไม่มีจริงๆด้วยอืมโอเคไปทุกคนแสดงว่าไม่มีแล้วแหละเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนร่างเมกากาชอมให้น้องๆดูแล้วเอาไปตีด้วยนะอืมคิดว่าน่าจะดีกว่านะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว warp อยู่ไหนวะเอาอีบ้าเอ้ยลืม ไหนวะ อืมลองเช็คดูก่อนนะเพื่อความชัวร์เฮ้ยมันไม่ขึ้นเลยนี่เอ้าทำไมมันไม่ขึ้นวะ หรือว่าต้องรอให้มัน boost สักแป๊บหนึ่งก่อนเอาอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้โห teleport หาย โอ้โหไอ้บ้าเออคิดว่า teleport หายไปทุกคนนะเรากลับบ้านดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเอาไว้จับ อี พี หน้ามั่งดีกว่าเดี๋ยวจับหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรจับนะทุกคนนะเออจริงๆแล้วมันไม่เจอเฉยๆเราก็เลยยังไม่ได้จับนะมากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ขออนุญาตลงนิดนึงแล้วก็อันนี้กลับบ้านปุ๊บเรียบร้อยโอเคตอนนี้เรามาถึงบ้านกันแล้วนะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าตัวที่เราจะพอเอาไปเล่นได้นี่คือมีตัวไหนบ้างนะทุกคนนะมาเดี๋ยวตัวแรกเดี๋ยวเราเอาไอ้เจ้านี้มาก่อนเอาจิราชิออกมาก่อน จิราชิขอดูก่อนนะลูกจิราชิเขามี skill อะไรบ้างอ่าเขาเป็นเหล็กกับพลังจิตนะทุกคนอันนี้เป็น Healing Wish เป็น skill heal เลือดอันนี้เป็น skill พลังจิตนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยนี่เป็น skill buff อะทุกคนอ่าไม่เอาไม่เอา Confusion Zen Bus อันนี้ก็ดี skill เขาไม่ค่อยเยอะนะทุกคนไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรหรือว่าเขาไม่ใช่เป็นสายโจมตีอะอ่ะปล่อยมันไปก่อนปล่อยน้องไปก่อนปล่อยน้องไปก่อนเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนนะเดี๋ยวเราจะอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะเอารองเอาน้องไปตีเรามันเราได้เลเวลน้อยเอ้ยเราได้เลเวลน้อยมาด้วยสิทุกคนจริงๆแล้วอะไอ้เจ้าตัวนี้มันเปลี่ยนร่างได้ด้วยนะทุกคนนะแต่จำไม่ได้ว่าเวลอะไรนะเออถ้าเกิดใครมีความรู้ก็บอกพี่ได้นะเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แล้วสามารถเอาไปรวมกับโซกาลิโอได้ด้วยนะแต่เราก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะอันตัวนี้เป็น buff เหมือนกันหรือเปล่าอันนี้อื อ๋อโอเคเปลี่ยนไปอืมเฮ้ยมีท่าเยอะอยู่นะ Mirror Shot ก็มีอ๋อมันเป็นพลังจิตนี่นะเอาท่า Dark มาด้วย Power Gem Power Gem นี่ก็แรง Iron อันนี้เป็น buff เหมือนกัน buff ป้องกัน เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะทุกคนเฮ้ยอันนี้เบาอันนี้แรงอันนี้พลังจิตได้อยู่อืมโอ้โห Rock Blast เบามากน้องๆเอ้ยเลือกไม่ถูกเลยนะ skill มันก็ไม่ค่อยเยอะนะส่วนตัวว่าเวลมันยังไม่เยอะก็ไม่รู้กันสิเออว่ะเอา Mirror Shot มาเอาสลับสลับสับสับมานิดนึงไปเดี๋ยวเราไปลองตีกันนิดนึงดีกว่าทุกคนไปเล่นแถวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเล่นร่าง Mega กันด้วยวันนี้ก็เลยคิดว่ายังไม่ได้ไปจับตัวไหนไกลๆนะทุกคนนะส่วนตัวแล้วก็คือเราเราไปมาเปลี่ยนร่าง Mega แล้วไปเที่ยว The End อีกหนึ่งรอบหลังจากที่เราตีไปแล้วก็ยังไม่ได้ไปเลยเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันซิเอาตัวที่เราจะเอามาเล่นวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเป็นไอ้เจ้ากาชอมตัวนี้เนาะมาเดี๋ยวลองมาตีกันนิดนึงตัวไหนให้มีให้เราตีบ้างเอ่ยพี่เอาแคนเอา อี เอ็กซ์ พี อัพให้น้องไปแล้วนะเหลือแค่นี้เองอัพให้น้องเป็นเลเวลอ่าแปดสิบน่าจะสู้ตัวในสบายๆแล้วแหละเฮ้ยหรือสู้วัวดีนะทุกคนอืมวัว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 นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเออพอปิด shader แล้วมันไม่ค่อยกระตุกดีนะทุกคนนะมันก็เนียนๆดีนะอาจจะดูไม่ได้มีแสงมีและเงามีเยอะอะไรเท่าไหร่นะมาเดี๋ยวเรามาลองดูอ่ะสู้ไปเลยเออมาต่อสู้มานี่ถ้าลมหายใจมังกรเออไปสิตายไหมเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ตายโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตขยับตัวนิดนึงทุกคนขยับตัวให้น้องๆดูนิดนึงพอเปลี่ยนร่างเมกาอ๋อตรงกรงเล็บด้านหน้าเขาจะเป็นสีแดงนะแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยอืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ขออนุญาตช็อปอีกสักทีเถอะนะเอาดำดินปะอืมล่วงอยู่แล้วล่วงอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะจ๊ะไม่ต้องสืบได้อะไรบ้างเนี่ยอ่าโอเคพอสู้ชนะก็เหมือนเดิมนะตัวกลับมาร่างเดิมอืมจริงๆแล้วมันน่าจับหลายตัวนะจริงๆแล้วว่ามันแถวนี้มันก็ยังมีให้จับเลยเยอะอยู่นะที่บ้านเราอะอยากเข้าไปในป่าหรือไปตรงทะเลทรายเหมือนกันนะทุกคนเพราะทะเลทรายก็มีโปเกมอนแปลกๆดีด้วยไปะขอตีอีกตัวตัวอีกตัวหนึ่งอืมตัวนี้เอาเมก้าอีกรอบหนึ่งเหมือนมันสนุกอะเออเดี๋ยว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 เอาทำไมเป็นกันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอืมอันนี้เดี๋ยวเราโจมตีไปอีกทีนึงปั๊บเออโอ้โหไม่เข้าโอ้โหมันอ๋อเราไม่ได้เปลี่ยน skill ทุกคนเราไอ้นี่เราเปลี่ยนร่างแล้วเราก็ไอ้นี่เลยเล่นเลยอ่าลืมลืมไปเลยลืมไปเลยโอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนร่างให้เจ้านี่ด้วยกันเลยกันดีกว่าเนาะอ่าเขาทำดีนะเนี่ยจริงๆแล้วอะมาเดี๋ยวขอเปลี่ยน skill ให้ไอกาชอมนิดนึงอ่าลืมไปเลยนะทุกคนอ่าอันนี้อ่ามันมี skill อย่างนี้อ๋อ เรามันเป็นมังกรไงทุกคนเราก็ต้องเอามังกรปะวะ Dragon Claw Dragon Breath โอเคโบโดอันนี้แรงอยู่ใช้ได้นี่ skill ดินไม่ดีนะ มันเป็นดำดินได้อยู่ Sandstorm พอได้เอาดำดินไหมโอเคเอาแค่นี้มาเดี๋ยวเราลองเอาตัวอื่นมาเล่นมั่งดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ได้เล่นซะนะเอาเจ้าตัวนี้นี่นี่อ่าเอาตำนานมาลองสักนิดหนึ่งตำนานเดี๋ยวขอสู้กับตัวไหนดีเอ่ยขออนุญาตหานิดนึง ตัวแถวๆนี้เฮ้ยมันจะมีตัวเลเวลอะไรสูงๆบ้างไหมนะ เดี๋ยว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  ขอหานิดนึงนะน้องๆนะ อืมแถวนี้เออแถวนี้มีตัวอะไรดีไหม มีไหมมีไหม ตัวอะไรอ่ะ ไม่มีตำนานอ่ะ เออไม่มีตำนานเกิดว่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงนี่นาอ๋อมีอยู่อ๋อก็เหมือนเดิมนี่นา อ๋อเอ้ยมีมิวทูด้วยทุกคนโอ้โหศูนย์จุดศูนย์หนึ่งบ้าบอมันจะเกิดไหมล่ะชาติเนี้ยโอ้บ้าจริงๆเลยอืมแต่มิวทูแถวบ้านเรามีโอกาสเกิดด้วยหรอวะแต่น้อยมากเลยนะ กระจิตริดมากเลยตุ้ยว่าเท่าไหร่สามสามเอาสามสามนี่แหละมา มาสู้กันหน่อยสู้กันหน่อยขอหน่อยนึงขอหน่อยนึงขอหน่อยนึงเอาอันนี้โอ้โห มันธาตุอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันธาตุอะไรอ๋อมันโดนสถานะของเรานะ มันธาตุ dark มันก็เลยไม่อ๋อมันไม่เลยไม่แพ้พลังจิตงั้นเอาเหล็กไป ปง ล่วงเลอล่วงล่วงล่วงเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อชาร์จ ที เอ็ม อืมธาตุ dark เหรออืมเอาอันนี้มาดีกว่าเออเออเออมันมีสุ่มแจก ที เอ็ม นะมาเดี๋ยวเรามาดูสิที่นิดนึงมันมีตัวอะไรเกิดดีๆบ้างไหมนะมันมีตัวอะไรน่าจับไหมไม่ค่อยน่าสนใจนะทุกคนจริงๆแล้วก็อืมไม่น่าสนใจไม่น่าสนใจสนใจไอ้มิวทูนี่แหละมันหาที่ไหนวะ ยังไม่เล่นมายังไม่เคยเจอนะทุกคนในเซิร์ฟออนไลน์ก็ยังไม่มีใครเคยจับมันได้เลยนะคือมันเกิดจะเช้าเช้ากลางวันกลางวันน่ะมันเกิดแต่มันมันน้อยมากอะนะโอกาสที่จะเจอน่ะมันน้อยจริงๆมาเดี๋ยวเรามาลองเนคอสมากันบ้างดีกว่าทุกคนเนคอสมาอ่ะปั๊บเรียบร้อยเนคอสมาเอาลองสิลูกอ่ามันเป็นธาตุอะไรเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็น normal เหรอเดี๋ยวดูกันดิอ๋อมันเป็น normal ถ้า normal ก็ก็ได้อยู่นะมัน normal มันจะไม่แพ้แค่ไอ้นี่อย่างเดียวผีนะ เออล่วงไปโอเคขอโทษทีนะทุกคนหน้าจอมันต่ำลงไปนิดนึงนะเออเมื่อกี้ปรับผิดไปหน่อยอ่ะโอเคมามันขี่ได้หรือเปล่าวะจริงๆแล้วว่าอ๋อไอ้พวกตำนานมันขี่ไม่ได้นี่เออเออลืมลืมลืมไปเดี๋ยวขอมาลองตรงชายหาดนิดนึงนะทุกคนใน อี พี ที่แล้วจำได้ไหมทุกคนที่เราได้โปเกมอน shiny มาหนึ่งตัวอ่าไอยาดงอ่ะทุกคน เราเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญา อี พี หน้าจะไปหาหิน mega มาทุกคนนะจะมาเปลี่ยนเป็น mega ยาดงกันไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหมเพราะว่ามันเป็นสีมันเป็น shiny สีน้องน่าจะสวยนะทุกคนจริงๆแล้วว่าได้เลยนะได้เลยนะเออถ้าใครดูก็กดไลค์ให้หน่อยนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่มาเปลี่ยนร่าง mega เพิ่มให้ดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะ อี พี หน้าเราจะไปหาโซนที่มันดีๆหน่อยเอ้ยอันนี้มันมาเอาเอาเอาแปรงมาปัดฟอสซิลได้นี่หว่าเออว่ะเพิ่งจะเห็นนะข้างบ้านเรานี่เองเออว่ะเฮ้ยใช้ได้นะ อืม อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟอสซิลมันหาง่ายอยู่แล้วทุกคนมันไปสุ่มกาชามันก็ได้เยอะแยะไปหมดเฮ้ยนี่ไงเกะโคงะทุกคนทุกคนได้เจอเกะโคงะแล้วเดี๋ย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 วไอเกะโคงะร่างแรกเฮ้ยขออนุญาตจับไปสักตัวหนึ่งดีกว่านะเจอเกะโคงะนี่นี่นี่ แถวนี้แถวนี้นี่อยู่ใกล้ชายหาดพอดีเลยโอ้โหโชคดีมากเลยนะปกติไม่ค่อยเจอนะไอตัวพวกเนี้ยหายากเอาแบบสุดๆเลยนะแล้วน้องน้องอยู่ไหนอะ ไหนน้องอยู่ไหนอะน้องอยู่นู่นน้องอยู่นู่นตรงติดชายหาดนิดนึงไหนอยู่ลูกอยู่ไหนอยู่ไหนลูก เอาเฮ้ยอ๋ออยู่นี่ ไอห่าเอ้ยแล้วเราก็ไม่ค่อยเจอด้วยสิประเด็นอะไม่ค่อยหาไม่ค่อยเจอ ไหนอะนี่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 เจอเจอเจอ ขอจับหน่อยขอจับหน่อยเอาเดี๋ยวกดผิดเอ้ยมันลนมันลานมันรีบเลยก็เลยแบบว่าไอ้นี่นะปั๊บโอ้โหบอลจาก อี พี ที่แล้วก็ยังไม่ค่อยได้ craft เลยนะทุกคนมีอะไร craft หรือเปล่าวะ ติดเถอะ เอ้ยติดโอ้โชคดีไปจับทีเดียวติด เอ้าตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้มันเปลี่ยนร่างเป็นเมกาได้นี่ เฮ้ยขอเฮลคอสอีกตัวได้ไหมทุกคนเฮ้ยเฮลคอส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 เดี๋ยวก่อนจะมืดก่อนจะมืดไอพวกนี้มันอยู่ในป่านะมันไม่ค่อยเจอนะโปเปโกะก็อยากจับว่ะทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้ามาหาจับแถวบ้านกันบ้างไหมเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮลคอสก็เป็นเมกาได้นะเออจริงๆแล้วว่าเดี๋ยวเราไปหาหินเมกาอย่างที่บอกอะมาจับกันดีกว่าเฮลคอสมาขออีกตัวหนึ่งลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วทุกคนเราลองเล่นกันแล้ววันนี้นะ อ่าขออีกอย่างขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวแถมแถมมันไปต้องจับจับมันบ้างแล้วแหละถ้าไม่จับเดี๋ยวมันก็ไม่ได้จับสักทีนะเออ ติดไหม ติดไหมติดเถอะ ติดเถอะ เรียบร้อยไปสิโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะทุกคน อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะทุกคนแล้วก็ถือว่าไปได้ตำนานมาต้องส่งตัวนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือจะมาจับโปเกมอนตัวอะไรดีเราพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ